ไปขึ้นไปเลย เอ้าทำไมไม่ขึ้นนะ ขึ้นทางนี้ลูก เดี๋ยวโค้ชก็มา มาอะไรขึ้นมาเลยปัน สวิงขึ้น โอ้โห รู้จัก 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 รู้จักสปิน โอ้โห แม่ดูดิ เออ สุดยอดเลย ไอหมานี่ ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อว่าจะรู้จักไปตั้งหลักสปินขึ้นมา ตอนแรกก็นึกว่าจะไปไหน ดัน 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 ผลักด้วยผลัก ดัน เออ ท่าสวยลูก ท่าสวย โอเค โค้ง Bmx เล่นที่ เอฟ บี ที ยังเล่นมาแล้ว นี่สนามเบบีแท้ๆทำไมจะไม่ได้ ตั้งหน้าตั้งตา จะไม่อยากเล่น บอกว่าอยากเล่นคันเล็ก ขอได้จับคันใหญ่ก็ไม่อยากได้คันเล็ก โอ้โห ท่ากดนี่สวย รู้จักสปินด้วยเว้ย สปินขึ้นมา ต่อเนื่องเลยเหรอ โอ้โห แน่นอนอ่ะ ระวังเมื่อยขานะ ยังไม่ได้ไปทำแฮนด์เอ้ยทำเบาะให้เลยเนี่ย
โค้ชผลักให้ไหนจับแฮนด์ให้เหมือนกันสิจับแฮนด์ให้เหมือนกันสองข้าง
ของ ของมันจะ
นี่นี่นี่มาจับตรงนี้ จับตรงนี้ อ่าแหละ
ของอาจารย์แทงตา
พอ พอนะโค้ชผลักไปก็ย่อเลยนะสาม
เอา เดี๋ยวแป๊บ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงผมแทงตา
ตรงนี้โอ๊ย
ไหน ทางไหนทางนี้นะจะตัดผมสั้นนะ
ไม่ ตัดผมสวยสวย
พร้อม
โอเคไป
โอเคสามสองหนึ่งไปกดปุ๊บย่อนะย่อลงลึกๆแรงๆแรงๆหน่อยย่อแอนนี่
รอบนี้โค้ชจับเวลานะ โดยเครื่อง จะใช้เครื่องจับเวลาของเรานะโอ้ก้นได้ก้นได้ ก้นแทบติดเบาะเร็วหน่อย ปั่นเติม
สามสี่แบบไม่ฟัน
แต่ว่าไม่ต้องปั่นก็ได้ แต่ว่าไม่ต้องปั่นตรงนี้ขึ้นมาก็เลยก็ได้
อ่ารู้รู้ความเร็วแล้วรู้
อืมเข้าใจแล้วค่ะ เออย่อแล้ว ย่อ โอ้โห เท่มาก เฮ้ย ดีขึ้น โค้ชบอกสามสิบสอง กลับกล้อง
อันดาไม่สบาย
โอ้ย สุดยอด ดูแขนซะก่อน อือหือสุดยอด มุ่งมั่นมาก มีตัวป่วนตามตูด โอ้โหปีกนกเห็นชัดเจนเลยอ่ะ อึด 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 เวียงโค้งย่อด้วย เออ สวยลูก ท่าทางจะเหนื่อยเล่นหลายรอบแล้ว อือหือ อึด อึด อุ๊ยอุ๊ย
หมุนขาเรียบร้อยเท่าตัวง่ายถอยหลัง แขนขาตรงถอยหลังถูกต้องนะครับ อย่าลืมนะ ปั่นลงไปเลยนะพอโค้งตกสามสองหนึ่งเหยียบตั้งแต่ตรงนี้เลย อย่าปล่อยฟรี นะพร้อมนะครับสาม สองหนึ่งไปปั่นลงเลยฮึบอันตี้อย่าเพิ่งฟรีขาปึ๊บ
ดี
โอ้ย ปึ๊บ
งอแล้ว
เร็วเร่งหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อย เร็วเร็ว
อึด
เอาต่อเร็วเร่ง
ของสวย จะได้เท่าไหร่นะรอบนี้เนาะ ไม่เห็นเติมเลยค่ะลูก ไป รอบที่แล้วได้สามสิบจุดห้า รอบนี้โค้ชเบบี้เองเลย โหถ้าพ่อไม่ปล่อยตัวโค้ชมาปล่อยเนี่ย ก็จะยากอยู่เว้ย มันเติมมันเติม โค้ชตามบีแล้ว เฮ้ยเรียนคนเดียวมันดีนะ ปกติไม่ปั่นนะตรงนี้ อืม ได้เท่าไหร่ สามสิบเจ็ดห้า อุ้ย โอ้โห โอ้โห ทำได้ยังไงเนี่ยยี่สิบเก้าจากสามสิบสอง สามสิบห้าแรกๆ โอ้โห สุด
เก้าแปดหนึ่ง
ยี่สิบเก้าแปดหนึ่ง
ใช
โอ้โห
่
แน่นอนนะ
เร็วเร็วปั่น